สนับสนุนโดย วางแผนการเงินรอบด้าน รับมือทุกความเปลี่ยนแปลง กรุงเทพประกันชีวิต
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมรู้สึกฟิตอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจฟิตเนสและแน่นอนนะครับว่าหนึ่งเจ้ายักษ์ใหญ่ที่จะไม่มาพูดคุยหรือไม่มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับมุมมองของธุรกิจฟิตเนสหนีไม่พ้นนะครับต้องเป็นเจ้าของ FitnessFirst วันนี้เราบุกมาถึงนะครับที่ FitnessFirst สาทรสแควร์นะครับเพื่อจะมาพูดคุยกับผู้บริหาร ถึงแนวทางและก็แนวโน้มนะครับสำหรับการเติบโตเกี่ยวกับธุรกิจฟิตเนสและก็ที่สำคัญกลยุทธ์หลักจุดแข็งของ FitnessFirst นั้นจะเป็นอะไร ผมตอบเองไม่ได้ครับ เพราะเดี๋ยวว่าเราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารพร้อมกัน พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับวรวรรณครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โตนะครับขออนุญาตเรียกพี่โตนะครับ
ใช่ค่ะได้เลยได้เลยค่ะ
ดูจากการเติบโต เอาเท่าที่ผมพอจะนึกออกครับพี่โตฮะ FitnessFirst นี่ประมาณมากกว่า สิบ ปีแล้วไหมฮะ
ใช่ใกล้น่าจะเข้าปีที่
อืม
สิบสี่ สิบห้า แล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า
อุ้ยเด็กน้อยค่ะ ยังเด็กน้อยค่ะ เรียนรู้อีกเยอะ
<laughs> โอ้ยสิบกว่าปีนี้ก็เยอะแล้วนะครับพี่สำหรับเรื่องของการเติบโต
ค่ะ ค่ะ ทุกคนจะรู้สึกอย่างนี้เนาะแต่จริง
อืม
ๆ แล้วต้องบอกเลยว่าเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่ตลาดเนี่ยเด็กน้อยจริงๆ
ครับ
นะคะ คือคือเราเราดูจากจำนวนผู้ให้บริการ
อืม
เราดูจากปริมาณคนที่เริ่มที่จะอยากออกกำลังกาย ต้องบอกเลยว่าสัดส่วน
ครับ
demand supply ยังต่างกันอีกเยอะมาก
อืม
เทียบกับทวีปอื่น เช่นอเมริกาหรือที่ออสเตรเลียหรือที่เซาท์แอฟริกาเนี่ยคนออกกำลังกายมากกว่า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์เรา
ถ้าเทียบกับเราเหรอครับพี่
เราอะนะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้
ใช่ เรามองคนคนกรุงเทพอาจจะเยอะกว่านั้นนะคะ
ครับอืม
แต่ก็เป็นตัวเลขที่ตัวเลขเดียว แต่ถ้า
อืม
ออสเตรเลียอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
หนึ่งร้อย คน สิบสาม คนถือบัตร Membership ในฟิตเนส
เพื่อที่จะออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ แล้วเขาคือเป็นไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจนมากๆ
อืม อืม
มากๆ ดังนั้นเนี่ยตลาดเมืองไทยยังเด็กน้อยอยู่มากๆค่ะใช่
ครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะโตได้อีกมาก
มหาศาลค่ะมหาศาลค่ะ
ครับ
เป็นตลาดที่พี่รู้สึกว่าไม่เคยเห็นเทรนด์ตกเลย มีแต่แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืม
เพราะว่าฐานคนที่ออกกำลังกายก็เริ่มกระจายกระจายหมายถึงก็บอกต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ อืม เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ trend สุขภาพ trend ของการออกกำลังกายตอนนี้ด้วยไหมครับพี่
แน่นอนค่ะถูกค่ะ เพราะว่าพี่ถือว่าตัวเองโชคดีนะคะทุกวันเนี่ยทุกคนที่ทำงานที่นี่ดีใจ
อืม
ตื่นมาเนี่ยไม่มีธุรกิจอะไรที่ดีกว่านี้แล้ว
อืม
คุณขายอะไรอ่ะ คุณขายสุขภาพที่ดีดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำคือการทำให้คนแข็งแรงขึ้น
ครับ
ดังนั้นมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่น่าที่จะถอยหลังใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ไม่ต้องคิดสลับซับซ้อนว่าเราจะทำให้
ถูกต้อง
สิ่งที่ทำธุรกิจอยู่ตอนนี้มันจะแย่ลงไปกว่านี้ด้วย
เอ่อเหมือนฟังง่ายเนอะเอออย่างเงี้ยแต่ว่าเรากำลังจะ
อืมอืม
ท้าทายกับความเป็นตัวตนของคนเยอะมาก
ครับอืม
เลือกไหมออกกำลังกาย
ถ้าเป็นผมเลือกได้ ผมก็จะขอคิดก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่ไหม
นั่น นั่นคือเป็น เป็นเหมือนเป็นธรรมชาติของ ของคนด้วยไหมครับพี่โตครับ?
ใช่ค่ะคือบางคนเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่แบบเฮ้ยถ้าว่างฉันจะออกกำลังกาย คือคือเขาสนุกกับการอะไรก็ว่าไปพี่ถึงบอกว่าจะขับเคลื่อนได้ต้องมาจากตัวเขาเลือกเอง
ครับ อืม อืม
เราไม่สามารถไปกระชากลากจูงใครมาได้เลยดังนั้นไอ้คำว่าทำยังไงให้เขาเลือกเองนั่นน่ะ
ครับ อืม
คือที่สุดแล้วของการบริหารธุรกิจฟิตเนสใช่
ครับ
คือเราเราแนวทางของการบริหารเราคือการสร้างแรงบันดาลใจ
อืม
ฟังดูจับต้องไม่ได้เลยใช่ไหมแต่เออจะต้องไม่ได้แต่การสร้างแรงบันดาลใจมีหลายประเด็นมากค่ะมีมี
<chuckles> นั่นสิครับเออ ครับ
research support เยอะแยะเช่น
อืม
เราต้องทำให้เขารู้สึกเกิดความเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราต้องรู้สึกว่าทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขามีผลสำเร็จนะคะ
อืม ครับ
เราเขาเข้ามาฟิตเนสหนึ่งครั้งไม่เห็นอะไรสองครั้งเอ้ยเริ่มมีอะไรสามครั้งมีกิจกรรมมีคนเข้ามาพูดคุยมีอะไรให้เขาเข้าคลาสหรืออะไรก็แล้วเอ้ยมีคนคอยถามเขาเนอะว่าเขาทำเป็นยังไงบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้ก็จะเป็นกลไกทุกอย่างที่ทำให้เขารู้สึกกลับมาซ้ำๆ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เราก็จะมีโปรแกรมสั้นๆ ที่ใช้เวลาน้อยแล้วก็ได้ผลเร็วนะคะ
อืม
ก็คือเขาพูดง่ายๆ
โอ้
คือใช้ประโยชน์สูงสุดในเวลาที่สั้นลง เพราะเดี๋ยวนี้คนยุ่งมาก
อืม
เช่นคลาส signature ทั้งหลายของ FitnessFirst ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประมาณ สามสิบ นาที
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนเดินเข้ามาถ้าผู้ชายพี่ให้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง เพราะอาบน้ำน้อยนะ
อืม
<laughs> ผู้ชายอาบน้ำเร็ว
<laughs> ครับ
ผู้หญิงอาจจะชั่วโมง สิบห้านาที
อืม
จากที่เคยเป็นคลาส หนึ่ง ชั่วโมงก็ก็ลดลงนะคะ
ครับ
ในขณะที่ สามสิบ นาทีเนี่ยมีทุกอย่างเลย คุณจะเอาเรื่องปอดและหัวใจ การสร้างกล้ามเนื้อ
อืม ครับ
การยืดเหยียดนะคะ
อืม
หรือว่าแม้แต่ relax ก็จะมีหลากหลายคลาสให้เลือก อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างของกลยุทธ์ในการที่ทำให้ลูกค้ากลับมาซ้ำพี่ว่าฟิตเนสเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะคือ
ครับ ยังยังไงบ้างครับพี่ ถ้าหากว่าเทียบกับอดีต
อ่า เมื่อกี้เดินเข้ามาเป็นไง
เออ
งงงง
เอาภาพจำก่อนนะครับพี่โต
ใช่
ผมจะต้องเห็นลู่วิ่ง
เออ
ผมจะต้องเห็นเครื่องยก
เออ
แต่ทำไมผมเดิน มา มันดูเป็นลานโล่ง
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ๆเหมือนแบบสนามเด็กเล่นเลยครับพี่โต
นั่นคือตอนที่เรา rebrand เมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณเดือนห้า
อ๋อ
หลักการ rebrand หนึ่งในนั้นน่ะคือเรามาจาก
ครับ
motivation logic เลยนะคะ
อืม
ความคิดตรงนี้ สิ่งหนึ่งคือคุณเดินมาคุณต้องรู้สึกสบายใจอ่ะ คุณต้องรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัว
อืม ครับ
แม้แต่พี่ พี่ทำงานนี่เกือบสิบปีแล้วเนาะ
อืม
พี่ยังกลัวเหล็กเลย <laughs> ถ้าถามพี่
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นมาแล้วรู้สึกว่ามันมียก มันดูแบบ
มันใช่เราหรือเปล่าเนาะ
เออ มันดูมันสถานที่เราไหม อย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ชอบออกกำลังกายนะคะแต่ชอบไปเหงื่อกระเด็น
อืม
outdoor ตีเทนนิสว่ายน้ำอะไรเงี้ยชอบอย่างนั้น
อืม
แล้วก็เข้าฟิตเนสก็ชอบนะ แต่แบบถ้าเป็นเหล็กคงไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
นั่นคือคือเหตุผลบางอย่างที่เราเปลี่ยน setup ของดีไซน์คลับเนี่ย
ครับ
เป็นสนามเด็กเล่น
อ๋อ อย่างที่เราเห็นด้านหลังถูกไหมครับพี่?
ใช่ค่ะ คิดถึงสนามเด็กเล่นคิดถึงอะไร
ก็น่าจะมีแบบพื้นที่โล่ง ๆ กว้าง ๆ มีอุปกรณ์ให้เล่น แต่ว่า
อืม
เล่นได้แบบไม่จำกัด
ใช่
ดูไม่อึดอัด
เวลาเราเด็กๆอ่ะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราอยากทำใช่ป่ะให้วันนี้เราเดินไปสนามเด็กเล่นเราก็เล่นใช่ป่ะ
ครับ ใช่ <chuckles>
นั่นคือความทรงจำที่ดี และความรู้สึกที่ผ่อนคลายและเป็นตัวของตัวเอง
ครับ อืม
ที่เนี่ยเรามองว่าเป็น playground playground หมายถึงว่าทุกคนมีพื้นที่มีอะไรที่เล่นด้วยกัน
อืม อืม
เยอะนะ แบบเช่น ไม่ใช่เล่นคนเดียวนะลู่วิ่งเล่นคนเดียวป่ะ
ครับ
เล่นคนเดียว
ใช่
สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอยากกลับมาอีกก็คือมีเพื่อน
อืม
ใช่ คลาสตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีเป็นเป็นครึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
เทรนเนอร์ซึ่งเป็น personal trainer เลยเนี่ยจะ
ครับ
train น้องๆอ่า train member ประมาณกลุ่มเล็กๆ หกถึงสิบห้า
อืม
คน แล้วแต่ละคนก็จะมี station หมายถึงว่าจะมีรูปแบบการออกกำลังกายอาจจะสัก ห้า อย่าง
อืม
ห้า อุปกรณ์ แล้วก็เวียนกัน
ครับ
แต่ในการเวียนเนี่ยมันจะมีปฏิสัมพันธ์บ้างนะคะ แข่ง
อ๋อ
ยกมือ sit up ตบมืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักก็ต้องรู้จักกันนิดนึงอะไร
อา อืม <chuckles> เพราะว่ามันอยู่ใน group เดียวกัน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันจะทำให้แต่มันเป็นการรวมตนอย่างน้อยรวมคนที่สกรีนแล้วว่าฉันอยากแข็งแรง
ครับ อืม
เอาว่าหน้างงๆก็ขอนิดนึงเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราเราถึงเน้นเรื่องนี้เยอะมากให้ member ให้สมาชิกมีประสบการณ์ใหม่ๆกับกับกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
อืม อืม ครับ อืม พี่โตอธิบายเยอะขนาดนี้แล้ว ผมเริ่มอยากรู้ว่าแล้วแนวทางในการเติบโตของอนาคตอย่างทาง FitnessFirst ประเทศไทย
อืม
มันน่า มันน่าจะโตได้ไกลแล้วก็ FitnessFirst วางแผนไว้ยังไงบ้างครับพี่
เราเราก็เติบโตนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าเราพยายามเติบโตอย่างมั่นคงคำว่ามั่นคงคือคุณภาพของของการให้บริการนะคะ
อืม อืม ก็ต้องไม่ลดลงไปด้วย แล้วก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่าง
ต้องต้องไม่ลด ลดไม่ได้ ใช่ ดังนั้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เอาสั้นๆนะคะ
อืม ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเทรนด์ตลาดความความรับได้ของตลาดยังมหาศาลนะคะณวันนี้เรามี
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ด สาขา
นี่ครอบคลุมทั้งหมดเลยไหมครับพี่
ในกรุงเทพจะเยอะหน่อยนะคะ
อา
ต่างจังหวัดเรามีที่ชลบุรีนะคะเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น
ครับ อืม
อุดรแล้วก็โคราช
ครับ
เดอะมอลล์โคราช
ก็ ยังอยู่ในส่วนใหญ่จะเป็นหัวเมืองถูกไหม
อีสานใช่สี่ จังหวัดนะคะ
ครับ
กรุงเทพจะเยอะหน่อยนะคะ
อืม
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด สาขา อย่างปีนี้เราเพิ่งเปิด สอง สาขา ก็คือ The Crystal ราชพฤกษ์ แล้วก็ที่ เอ เอ Capital Center นะคะ
อ๋อครับ
อีก สอง สาขากำลังจะมาเตรียมตัวเลยนะคะ
อา
สองสาขาใช่ใช่ใช่
ภายในสิ้นปีนี้ไหมครับ อ้อ
สาขาหนึ่งจะเป็นกึ่งใหม่ แล้วก็กึ่งกึ่งของเดิมก็คือสาขาที่
ครับ
Fashion Island เราจะย้ายไปที่ The, The Promenade
อืม ครับ
ซึ่งก็จะได้ space ที่เก๋ไก๋มากๆนะคะ จะเป็น Fitness Arena เลยจะเป็นคอนเซปต์นี้เลย
อืม
อีกอันนึงจะเป็นที่ The Crystal รามอินทรา
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็คือจะก็จะเริ่มกระจาย คือเราก็มีอยู่ในตักเยอะค่ะ
อืม
หมายถึงว่าเราทุกปีเราจะพิจารณาเรา
ครับ
partner กับ landlord ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราทำการบ้านหนักมากเรื่องของการหา
อืม
location เพิ่ม สิ่งหนึ่งที่คนจะออกกำลังกายคือความสะดวก
ครับ
อันนี้ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
อืม
อยากมากอยากมาก แต่คงไม่ฝ่ารถติด สิบแปดไฟแดง
นั่นน่ะสิครับ
หรือว่าติดรถ สองชั่วโมง
<chuckles> เพื่อที่จะไปออกกำลังกายพอรู้สึกว่าต้องฝ่าเยอะ ๆ ไม่ไปดีกว่าอืม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เพราะว่าการออกกำลังกายที่จะได้ผล คือคุณต้องออกมาออกกำลังกายสม่ำเสมอ สม่ำเสมอคือ สองถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์
ครับ
คุณจะฝ่าไฟแดงได้ขนาดนั้นไหมคงไม่ใช่
นั่นน่ะสิ ครับ
นั่นคือกลยุทธ์หลักของเราคือการเพิ่มสาขานะคะ
อืม อืม
อีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือการนำ innovation หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ในเรื่องของอุปกรณ์การออกกำลังกาย
ครับ
คอนเซปต์ของการออกกำลังกาย
ครับ
ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ แต่เป็นเรื่องของคลาสของคลาสด้วยนะคะ
อืม
ตัวอย่างที่พี่เล่าก็คือคลาสเช่นครึ่งชั่วโมง นะคะใช่ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ที่เมื่อกี้บอกไปว่าสำหรับคนที่ต้องการแบบเร่งรัด
ใช่ เร็วค่ะคือคอนเซ็ปต์มันมาจากการที่ว่าอยากได้เห็นผลเร็วแล้วก็ตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพอันนั้นเราก็จะเตรียมอย่างนั้นไว้
อืม อืม อืม
มีหลากหลายคลาสมากนะคะห้อง
อืม
Group Exercise ก็มหาศาลมากๆเลยนะคะอีกก้อนหนึ่งที่เป็นหัวใจเลยของเราต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์คือเรื่องของพนักงานนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
ฝรั่งมาดูจากเมืองนอกโอ้ยประเทศไทยอุ้ยทำไมคนน้อยจังเลยหมายถึงว่าคนให้บริการน้อยเมื่อเทียบกับ
เออ ครับ
demand
อืม
แล้วก็อยากมาอยากมาอะไรเงี้ยบอกให้ประเทศไทยนี่เป็นตลาดปราบเซียนมากๆนะคะคือภาพลวงตาเยอะมาก
ยังไงอะครับพี่?
เพราะว่ามีเหมือน demand เยอะ supply น้อยใช่ปะอ่าอยากมาอยากมาเปิดคลับแต่กลไกที่จะสร้างให้ธุรกิจยั่งยืนและประสบความสำเร็จได้ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่คน
อืม อยู่ที่คนเหรอครับ?
อยู่ที่คนพนักงานของเราเองนะคะ
อ๋อ
ด้วยความที่ตลาดเล็กการที่เราจะหา resource นะคะทรัพยากรบุคคลในตลาดเนี่ยหายากมาก
อืม อืม
นะคะเพราะนั้นเนี่ยทีมของ เอช อาร์ เราหรือทีม Talent Management ของเราเนี่ยจะแข็งแรงมาก
ครับ อืม
คือเดินเข้าไปอุ้มตั้งแต่มหาลัยปีสามอย่างนั้นเลยนะคะมีการทำเวิร์กช็อปร่วมกันกับทางมหาลัยเยอะแยะมากมายในการปรับปรุงหลักสูตร
โอ้โฮ ครับ อืม ครับ อืม
เราสร้างสายอาชีพจากครูพละเดิมเนาะแต่ก่อนจบ
ครับ อืม
วิทยาศาสตร์การกีฬาเท่ที่สุดคือครูพละโรงเรียนอินเตอร์เท่าที่พี่ทราบสมัยก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เลยค่ะ
เออ ครับ อืม ก็จะเปลี่ยนไปหมดแล้วภาพตรงนั้นเนาะ
เปลี่ยนไปเยอะมากคือสายอาชีพของน้องๆเป็นสายอาชีพที่มีเกียรติมากนะคะสร้างสร้างกุศลบุญเยอะแยะมากมายเนาะให้กับคนแล้วเขาก็มีความภูมิใจที่เขาเปลี่ยนคนที่อาจจะไม่ค่อยสุขภาพดีเท่าไหร่มีโรคประจำตัวหรือหลังผ่าตัดอะไรก็ว่ามาเปลี่ยนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเดินได้ดีแข็งแรง
อืม เออ ครับ ครับ อืม ครับ
เราไม่ได้ทำให้คนอ้วนผอมนะคะคือไม่ใช่แค่โจทย์แค่อ้วนแล้วมาผอมพี่ว่าอันนั้นเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยมากส่วนที่สำคัญที่สุดคือทำให้เขารู้สึกภูมิใจกับความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้นให้เขาใช้ชีวิตแบบปกติเป็น
อืม ครับ อืม ครับ
extreme ได้นิดนึงใช่ป่ะ
เออ ครับ
วิ่งไล่ตามลูกก็วิ่งทัน
อืม
ไม่เหนื่อยขึ้น บีที
ครับ
เอส ก็ก็โอเคอะไรเงี้ยนั่นนั่นคือความภูมิใจของของพวกเราค่ะ
อืม อืม ครับ ฉะนั้นอย่างที่พี่โตเล่ารายละเอียดมาเมื่อสักครู่นี้ พอจะมีคนที่จะให้ความรู้ผมโดยเฉพาะได้ไหมพี่โตว่า เอ๊ะ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของการปรับโดยเฉพาะตัวขององค์กรที่จะพัฒนาบุคลากรเอง
แน่นอนเลยค่ะก็ต้องต้องบอกเลยว่าเป็นเทพแห่งการพัฒนาบุคลากรเด็ก
ครับ
Gen Y ของเรานะคะที่คงต้องส่งต่อให้กับทีมของคุณแอ๋วสุกัญญาชัยหงษานะคะ
อา ครับ อืม
แกจะเป็น Talent Management Team ซึ่งซึ่งแข็งแรงมากและที่สำคัญเนี่ยอยู่ตั้งแต่ต้นเลย
ครับ อืม
ตั้งแต่ต้นเลยนะคะซีซั่น
คือตั้งแต่เริ่มเราก็จะได้เห็นตั้งแต่กระบวนการเข้ามาทั้งหมดใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าวันนี้เป็นซีซั่นแปดแกก็อยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ
โอ้โฮ เหมือนเปิดบ้านเข้ามาอย่างงี้นะครับพี่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นคนวางรากฐานและที่สำคัญเราไม่มีสูตรสำเร็จนะคะเราเราเปลี่ยนเราปรับเราสร้างทุกอย่างกับหลักความจริง
อืม ครับ
FitnessFirst ประเทศไทยเนี่ยมีคนอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนมีฝรั่งคนเดียว
อืม ครับ
ฝรั่งคนเดียวนะคะคือ เอ็ม ดี
อา ผมกำลังจะบอกว่า ใช้ผู้บริหารใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ปล่อยให้เขานิดนึงเนาะเออ
<laughs> ครับ
แล้วก็ที่เหลือเป็นคนไทยเพราะความเชื่อมั่นสุดๆเลยนะคะว่าเพราะคนไทยเท่านั้นถึงจะให้บริการกับคนไทยได้ดี
อืม อืม
เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมาชิกเราเป็นคนไทยเนาะ
ครับ
แล้วก็ก็ต่างชาติก็มีแต่ความที่เป็นแบรนด์อินเตอร์เราก็จะมีอะไรที่เป็น
อืม
standard ของของของระดับนั้นอยู่แล้ว แต่ว่า
อืม
FitnessFirst เราปรับตัวเยอะมากกับทั้งตลาดทั้งบุคลิกภาพทั้งความเป็นไปทั้ง
อืม
inner ของพนักงานชาวไทยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ดังนั้นคงต้องส่งต่อให้พี่แอ๋วนะคะน่าจะให้ข้อมูลเยอะมากมายค่ะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลาพี่โตตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่แอ๋วต่อในมุมมองของการพัฒนาบุคลากร
ได้เลยยินดีค่ะ ถูกต้องค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
งั้นขอบคุณมากนะครับพี่โตครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่แอ๋วกันต่อครับ มาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูกลยุทธ์โดยเฉพาะกลยุทธ์ต่างๆที่ทาง FitnessFirst นั้นเขาจะใช้ในการทำธุรกิจนะครับว่าธุรกิจฟิตเนสนั้นจะสามารถเติบโตได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยในรายการพร้อมกันกับเรานะครับทางด้าน Head of Talent นะครับอย่างคุณสุกัญญาชัยหงษาหรือพี่แอ๋วของเรานั่นเองครับพี่แอ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่โตไป เราก็จะได้เห็นภาพรวมเรื่องของการตลาดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาคุยกับพี่แอ๋วต่อหนึ่งสิ่งที่เมื่อกี้พี่โตฝากมาบอกว่าถ้าจะชัดเจนที่สุดเราต้องมาดูเรื่องของทำเลด้วย แต่ว่าเรื่องของคนหรือบุคลากรก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
สำหรับธุรกิจฟิตเนสคนนี่สำคัญมากน้อยขนาดไหนครับพี่แอ๋ว
ต้องบอกว่าถ้าเทียบธุรกิจฟิตเนสเป็นร้านอาหารนะ
ครับ
ร้านอาหารก็ต้องมีทำเลที่ดีแต่สำคัญที่สุดต้องมีรสชาติอาหารที่อร่อย
อืม อ๋อ
ถ้าในธุรกิจฟิตเนส location สำคัญไหมสำคัญอุปกรณ์สำคัญไหมสำคัญ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญเนื้อแท้จริงๆคือบุคลากร
อืม
เพราะเขาจะเป็นคนที่ประคองตัวสมาชิกที่สนใจที่ออกกำลังกาย
ครับ
เข้าสู่การออกกำลังกายอย่างถูกต้อง
ครับ
motivate จูงใจวันที่เราขี้เกียจ
อืม
วันที่เราฉันไม่เอาละฉันเลิกฉันอ้วนก็ได้
ครับ
ฉันอยากจะมีซิกแพคไม่เป็นไรสองแพ็คก็พอ
อา
วันนั้นจะเป็นวันที่คนกลุ่มนี้จะเป็นคนทั้งให้ความรู้ให้กำลังใจ
ครับ
จนกระทั่งสามารถพาให้สมาชิกของเราเนี่ยไปบรรลุเป้าหมายได้อีก นั่นคือสิ่งสำคัญคือบุคลากรเป็นตัวหลักนะคะ
ครับ ฉะนั้นถ้าบุคลากรสำคัญแบบนี้ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มีการดำเนินการธุรกิจของทาง FitnessFirst
ค่ะ ค่ะ
เราให้ความสำคัญกับบุคลากรยังไงบ้างครับในการที่จะพัฒนาบุคลากรในช่วงที่ผ่านมา
เริ่มต้นธุรกิจ FitnessFirst เนี่ยเราอยู่ในธุรกิจการออกกำลังกายในประเทศไทยเราเริ่มมาตั้ง สิบสี่สิบห้า ปีนะคะ
โอ้โฮครับ
แต่ว่า สิบสี่สิบห้า ปีก็ถือว่าวัยรุ่นนะเราก็อยู่ในช่วงเวลาในการที่เรียนรู้แล้วเราก็เติบโต
อืม ครับ
แต่ถ้าถอยหลังกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยบุคลากรของเราต้องบอกว่าหาน้อยมากในตลาด
อืม
เราต้องไปคั้นมาจากมหาวิทยาลัย
ครับ
ต้องไปคุยกับอาจารย์ ต้องไปคุยกับอาจารย์ที่สอนวิทยาศาสตร์การกีฬาไปมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศที่มีอยู่
ครับ
ไปพาเขาเข้ามาในองค์กรของเราไปจัดตารางจัดวิธีการในการ develop เขาให้เขาพร้อมในการที่จะให้ความรู้กับผู้คน
ครับ อืม
ใช้คำว่าเราสร้างอาชีพของวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
อืม
ให้ไม่ใช่แค่เป็นโค้ชนักกีฬา
ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะนึกถึงว่าอะถ้าคนที่เรียนจบวิทยาศาสตร์การกีฬามา
ถูก ใช่
ถ้าไม่ได้เป็นโค้ชก็ก็จะนึกไม่ออกแล้วว่าจะต้องทำอะไรอาครูพละอีกหนึ่งอย่าง
ครูพละ ใช่ แต่วันนี้วันนี้ไม่ใช่วันนี้เราทำให้อาชีพของคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นคนที่มาโค้ชมาแนะนำให้ถึงลูกค้าตัวตนจริงๆ
ครับ อืม ครับ
และทำให้ภาพของการมีอาชีพนี้เป็นคนที่ใช้คำว่ามืออาชีพไม่ใช่แค่มีอาชีพเป็นครูฝึก
อืม ครับ
แต่เขาเป็นครูฝึกมืออาชีพนั่นหมายความว่าเราต้องลงทุนตั้งแต่เริ่มต้นเกือบจะจบต้องใช้คำว่าเกือบจะจบเพราะว่าหลักสูตรการฝึกอบรมของเราเนี่ยเราไปเอาตั้งแต่เรียนปีสามปีสี่
ครับ โอ้โฮ เริ่มตั้งแต่ยังคือยังเรียนเลย
ฝึกงานกับเราถูกต้องค่ะต้องบอกว่าเจอนักศึกษาฝึกงานเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กน้อย
ครับ <chuckles>
แล้วก็ต้องมาค่อยๆทำให้เขารู้จักอุปกรณ์รู้จักเนื้อหาต่างๆพัฒนาทุกเส้นทางเนี่ยจบปุ๊บมีงานทำกับเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้บอกกันว่าเรามีนักพนักงานอยู่ที่เป็นครูฝึกนะคะ
ครับ อืม ครับ
เราเป็นครูฝึก full time
อืม
ประมาณเก้าร้อยคนเฉพาะ